สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวหรือดำนาบุ เทวดาเพิ่นหลงละมั้งครับ ยามเกี่ยวข้าวบ่ต้องตกหน้าฝน แต่ว่าฝนก็ตกตก ตกจนท่วมข้าวครับ ฝนครับ